คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน วันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ด สไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของบ้านไผ่เมืองพล งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บ้านไผ่เมืองพลให้เลขหกกับเลขเจ็ด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้า ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาบ้านไผ่เมืองพลให้ สี่หก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่งออก หกสี่สอง ให้ สี่หก สี่หก เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้บ้านไผ่เมืองพลอยากจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อเลขรวยหลักงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขรวยหลักให้เลขแปด เลขห้า เลขเก้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ สองแปด สามแปด เจ็ดแปด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ หกห้า เจ็ดห้า ศูนย์ห้า ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าสอง เก้าหก เก้าแปด หนึ่งเก้า สี่เก้า เจ็ดเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขรวยหลักให้ สี่สอง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่งออก หกสี่สอง ให้ สี่สอง ออก สี่สอง ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายตัวที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขรวยหลักยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อกิ่งทองกิ่งเพชรงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิ่งทองกิ่งเพชรให้เลขสาม เลขห้า เลขแปด เลขสี่ เลขสอง ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามหนึ่ง สามหก สามเก้า ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเก้า ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดหนึ่ง แปดหก แปดเก้า ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่หนึ่ง สี่หก สี่เก้า ถ้าเลขสองมาก็จะมี สองหนึ่ง สองหก สองเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมากิ่งทองกิ่งเพชรให้ ศูนย์เก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก ศูนย์เก้า ให้ ศูนย์เก้า ออก ศูนย์เก้า ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้กิ่งทองกิ่งเพชรยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อด้วยพลังเต่าหับงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลังเต่าหับให้เลขสองกับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมาก็จะมี สอง หนึ่ง สอง เก้า ห้า สอง แปด สอง ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม หก เจ็ด สี่ เจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพลังเต่าหับให้ สี่ หก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก หก สี่ สอง ให้ สี่ หก สี่ หก เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้พลังเต่าหับยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อทีเด็ดจากริมโขงงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีเด็ดจากริมโขงให้เลขเก้าเลขเจ็ด เลขแปด เลขห้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า หก ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปด หนึ่ง แปด สอง แปด หก ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาทีเด็ดจากริมโขงให้ สี่ หก กับ สอง หก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก หก สี่ สอง ให้ สี่ หก กับ สอง หก สี่ หก กับ สอง หก เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้ทีเด็ดจากริมโขงจะเป็นยังไงยังจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อทีเด็ดเลขสยามงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีเด็ดเลขสยามให้เลขเจ็ดเลขสี่เลขหกเลขศูนย์ชุดสองตัวให้ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ แปด ถ้าเลขหกมาก็จะมี หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก แปด ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาทีเด็ดเลขสยามให้ สี่ สอง กับ เก้า ศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก หก สี่ สอง เลขท้ายสองตัวออก ศูนย์ เก้า ให้ สี่ สอง กับ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัว สี่ สอง ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้ ทีเด็ดเลขสยามยังจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อหนุ่มหน้ามนขอท้าดวลงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนุ่มหน้ามนขอท้าดวลให้เลขเจ็ดเลขสี่เลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ด ศู นย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ แปด ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า แปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหนุ่มหน้ามนขอท้าดวลให้ สองสี่ กับ ศูนย์เก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออก หกสี่สอง เลขท้ายสองตัวออก ศูนย์เก้า ให้ สองสี่ กับ ศูนย์เก้า สองสี่ ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่ง ศูนย์เก้า ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้หนุ่มหน้ามนขอท้าดวลยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับมาต่อด้วยอาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์เลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์เลขท้ายสองตัวให้เลขแปด เลขสี่ เลขเก้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา อาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์เลขท้ายสองตัวให้ สี่สอง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก หกสี่สอง ให้ สี่สอง ออก สี่สอง ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งให้ล่างแต่ออกบนครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น ห้าศูนย์ ห้าห้า ห้าแปด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเก้า ชุดเด่น หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าศูนย์ สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ